คิดออกแบบนี้ครั้งแรกนะคะ คือป้าน้องชอบซื้อเซรามิก เห็นเซรามิกสวยไม่ได้ค่ะ ชอบซื้อมาทิ้งไว้ ตอนนี้เราซื้อมาทิ้งไว้นานๆนะคะ พอถึงเวลาที่เราไม่ได้ซื้อชุดของเขามา ออกมาใหม่ มันก็จะไม่เท่ากัน ฉะนั้นมันจะมาลงล็อกกันไม่ได้ค่ะป้าน้องก็ว่าจะทำยังไงนะ ก็เลยบอกช่างว่า เนี่ยเธอก่อแล้วเธอเว้นไว้ แค่นี้พอ เขาบอกคุณเว้นไว้ทำไมเดี๋ยวเธอก็รู้เองป้าน้องก็เนี่ยค่ะ ก็ไปเอาครั้งแรกเลยนะคะ เนี่ยงานชิ้นแรกเลยที่ติดผนังค่ะ ก็ไปเอาหินเอาหอยอะไรนะคะ มาแต่งนะคะ มาแต่ง เขาก็ไม่ต้องไปห่วงหากระเบื้องที่จะมาลงล็อกได้ค่ะนะคะ เห็นไหมคะ ล็อกเขาจะไม่เท่ากันเนี่ย จะไม่ตรงกัน จะเห็นเนี่ยนะคะ ไม่ตรงกัน เนี่ยค่ะ ไม่ตรงกันนะคะพอออกมาแต่ละรุ่นเขาก็จะไม่เหมือนกัน นี่แหละค่ะ คือความริเริ่มสร้างสรรค์แล้วพัฒนาไม่ยอมหยุดของป้าน้องนะคะ เป็นคนชอบคิดชอบทำชอบสร้างสรรค์ค่ะ เห็นตามดูผลงานป้าน้องใน YouTube